สวัสดีครับพวกคุณเคยสงสัยกันไหมว่ารถถังเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ทำรัฐประหารและเขาใช้ทำอะไร ใช่ครับเขาใช้ในเกม World of Tanks ครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำเกม World of Tanks ว่าเล่นยังไงครับ โดยเกมนี้คุณจะสามารถเลือกรถถังที่คุณชอบ หรือจริงๆ คือใช้รถถังระหว่างทางที่คุณกำลังไต่เลือดตาแทบกระเด็นเพื่อไปให้ถึงรถถังที่คุณชอบ และเอาไปลงสนามห้ำหั่นกับรถถังคนอื่นแบบเป็นทีม โดยภารกิจมีมากมาย แต่จะ based on ยึดธงครับ หรือก็คือ cap จุดนั่นแหละ แต่ไม่ต้องห่วงสำหรับคนสมองน้อยแบบพวกเรามีวิธีที่ง่ายกว่า cap จุดที่ต้องใช้แทคนิคต่างๆ นั่นก็คือทำลายศัตรูให้หมดครับ เพราะการซัดกันคือสิ่งที่มีอารยธรรมที่สุดเท่าที่มนุษย์จะคิดได้ และใช่ครับ นี่คงไม่ใช่คลิป World of Tanks คลิปแรกของผม และผมก็เคยทำมาบ้างแล้วเช่นคลิปนี้ ดังนั้นผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรพร่ำเพรื่อ แต่ถ้าคุณไม่รู้จัก World of Tanks แล้วก็มันเป็นเกมฟรีที่มีผู้เล่นรวมกันกว่า 160 ล้านคนทั่วโลก พร้อมรถถังที่ถอดแบบจากประวัติศาสตร์กว่า 800 คัน จาก 11 ประเทศทั้งเยอรมัน โซเวียต อเมริกา ญี่ปุ่น จีน อังกฤษ ฝรั่งเศส สาธารณรัฐเช็ก โปแลนด์ อิตาลี สวีเดน และใต้ถุนบ้านแม่ โดยคุณแต่งรถถังได้ตามต้องการเลย เช่น ผมอยากได้ไทเกอร์ปืนจู ผมก็ทำได้ ได้ยันเลือกอุปกรณ์ประจำรถ และสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องราวของรถถังก็สามารถไปที่ Wargaming Wiki ได้ด้วยครับ แถมเกมยังเคย collab กับ IP เด็ดๆเยอะเลยครับ อนาคตอาจ collab กับอะไรเด็ดๆอีก เกมนี้เป็นเกมสำหรับทุกคนครับ น่ารักกันเข้าไว้ แน่นอนว่าสมองคืออาวุธที่สำคัญที่สุดซึ่งผมอาจจะไม่ค่อยมี และหนึ่งในสิ่งสำคัญคือสามารถเล่นกับเพื่อนได้ ซึ่งถ้าคุณไม่มีเพื่อนเหมือนกับผมก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะเล่นคนเดียวได้ และถ้าคุณต้องการจะเล่นจากการฟังผมบรรยายเยี่ยมเลยครับ ผู้เล่นใหม่ใช้โค้ด COMBAT หรือกดลิงก์ในช่อง description ด้านล่างได้ โดยคุณจะได้รถถังกลางพรีเมียม Cromwell B จากอังกฤษ tier 6 รถถังพรีเมียมเช่า 3 คัน Tiger 131 T78 และ Type 64 250,000 เครดิต และบัญชีพรีเมียม 7 วัน เกมฟรีครับ ลุยได้ทั้ง PC คอนโซลและมือถือ โดยปกติการเล่น World of Tanks ของผมที่ผ่านๆมาจะเป็นรถถังหนักหรือรถถังกลาง เพราะนั่นคือ safe zone ของผม ผม comfortable ที่จะเล่นทั้งสอง แต่วันนี้ผมจะออกจาก safe zone มาเล่น Tank Destroyer และแน่นอนว่าผมจะไม่เล่นของอเมริกาเพราะมันหันป้อมได้ ผม consider ว่าขาศูนย์
ล้อเล่นนะจริงๆผมชอบ Hellcat
โดยรถที่ผมเลือกนั้นคือ Stug 3G ที่หันป้อมไม่ได้ มองตรงได้อย่างเดียว โหลดเตี้ยติดพื้น และความสามารถพิเศษกลิ้งลงเขา ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อจะเล่นให้พวกคุณดู ผมได้ทำการไปฝึกเล่นมาเรียบร้อย การฝึกเล่นก็จะแบบ สนุกดีครับ แต่ไม่ต้องห่วงนั่นคือการปรับตัวให้เคยชินครับเพราะมนุษย์สามารถปรับตัวได้ดี และผมเป็นมนุษย์ โดยวิธีเล่นพื้นฐานของเจ้า Stug จากที่ผมถามเพื่อนมานอกจากจะต้องถอดวิญญาณเล่นก็คือต้องเล่นแนวหลังยิงสนับสนุนเพื่อนหรือซุ่มยิง ซึ่งแน่นอนว่าคนสมาธิสั้นแบบผมนั้นไปได้สวย แต่หลังจากการซุ่มมาหลายตาผมกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ไม่ว่าจะทำ damage ขนาดไหนแต่ผมกลับรู้สึกไม่ชอบ นั่นคงเป็นเพราะผมได้มองดูเพื่อนร่วมทีมมากมายเสียสละโดยที่ตัวเองอยู่แนวหลังครับ แต่ Stug เป็นสายซุ่มนะ ผมจะทำอะไรได้ Hold my anime titty สวัสดีครับ Stug 3G ครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องไปที่ไหน ผมไม่รู้ว่าผมต้องไปซุ่มยังไง แต่สิ่งที่ผมรู้นั่นก็คือ ผมพุ่งแล้วไม่รอแล้วโว้ยแซงแล้วจ้า บ๊ายบาย โอ้ขอโทษรถ เร็ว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 รีบไปดักรอเร็วรีบไป โอเค เบรกตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวมันต้องเข้ามาตรงนี้แน่นอนนั่นไงพูดถึงก็มาเลยมาเลยอ้าว Stug เหมือนกันโดนไป มาโอ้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 อย่าชนดิ เอ้ยไปแล้วครับ Heavy Tank ของเรานำไปแล้วครับ ไหนดูสิจะรอดได้อีกนานไหมครับ Stug โอเคเพื่อนเรานำแล้ว โอ้ยสวยงามตามเลยจ้าโอเคเพื่อนเราตรงไปเราเลี้ยวซ้ายอุ้ยได้คันหนึ่งสวยมากเพื่อนโอเคเรา flank ครับพวกที่ตรงไปเป็นกองกำลังขนาดใหญ่ผมคิดว่าศัตรูน่าจะแบบโฟกัสเป็นพิเศษ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเห็นโดนเห็นใครฮูใครฮู โอเคก่อนอื่นเลย Stug เอาไปโอ้สวยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น ยิงมาจากข้างบนเราแหลมไม่ได้นะครับเราโผล่ไปช่วยเพื่อนยิงได้แต่เราอย่าแหลมแต่ผมชอบแหลมดังนั้นสวัสดีครับ โผล่มาเลยจ้าไปเลยเฮ้ย Heavy Tank นำแล้วตาม มีคนดันก็มีคนตามครับ โอ้ยลูกพี่เจ็บไหมนะมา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 โอ้ยยิงลูกพี่ยิงลูกพี่กูเหรอเฮ้ย โอเคมัน spot ผมแล้วแต่ไม่ต้องห่วงตรงนี้ไม่มีใครยิงผมได้ เพื่อนอยู่เอาไปเรียบร้อยสวยงาม Panzer Four ทีนี้ก็ดันต่อครับทีนี้ก็ดันต่อไปหามุมที่สนับสนุนลูกพี่ได้ มาแล้วครับลูกพี่โอ้โหไหม โอ้โห ไปครับเชอร์แมนเรียบร้อยสวยงาม ต่อไป ลูกพี่ Heavy Tank โอ้ย ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยไม่ได้เลย ยิงช่อง โอ้โอ้มันเล็งมาละมันเล็งมาละอย่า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 โอ้เย่ ขอบคุณมากครับลูกพี่ดันครับดันเฮ้ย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  เฮ้ยเจ้าหมอนี่มันมีแววว่าจะโผล่ด้านหลังครับคุณมาเลยมาเลยมาเลย คิดว่าหนีพ้นเหรอครับ รอ รับเรียบร้อย <laughs> สวยงามโอ้โดน spot โอ้ตอนนี้ศัตรูกำลังวิ่งกลับมาครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดักรอยิงกันจะว่าไปตานี้มันไปได้สวยเกินไปปะ โอ้มีที่ให้ซุ่มพอดีเลยขอบคุณครับเข้าประจำที่อ๋อโดน spot ไหนไหนใครจะทำลาย ไหนโอ้โหผมโหลดเตี้ยเกิน เอ้ยเอาไปดิ Stug ประทัด Stug เตรียมอีกนัดเอ้ย ไปแล้วมันถอยแล้ว โอ้ยยิงไม่โดนแกนะแก ING ฉันจะไม่ยกโทษให้แก ขยับขึ้นหน้านิดหนึ่งครับ โอเค ขอนะครับเอาถอยถอยเพื่อนดันเลยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเฮ้ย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 เด้ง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  โอ้โอ้ ผมซ้ำเองเรียบร้อย เรียบร้อยสวยงามเหลือแค่2คันรีบไปครับรีบไป อยู่ข้างบน เอานั่นครับคันหนึ่งครับ ดูครับคุณดูนั่นครับโอ้ยแดดกระเดิด อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งอยู่นั่นลาก่อนเพื่อนสังเวยเพื่อนสังเวย อุ้ย เรียบร้อยสวยงามครับ ที่เหลือตอนนี้ก็คือคิดตังค์ครับเรามาดูแต้มกันดีกว่า เย้ดิฟปิดท้ายหมุนตัวหมุนตัวหมุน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 
Hell yeah, brother!
ตอนนี้ผมได้ปลดล็อกแท่งไม้ยาวๆผมหมายถึงปืนยาวมาแล้วแล้วผมก็ต้องเอาไปใช้งานด้วยการพ่นสิ่งที่ตกค้างอยู่ข้างในออกมาตอนนี้ผมจะเริ่มด้วยการซุ่มก่อนครับแล้วถ้ามีประจวบเหมาะก็ค่อยบวกเข้าไปก็ปืนยาวนั่นสิครับยาวมากๆเลยเซ็กซี่ อ้าวจ้าเอ๋สวัสดีครับเล็งเหรอ สวัสดีครับ light tank เจอละเอา light tank ก่อนครับตัวปัญหาเอ้ยโดนไม่โดนช่างมันเถอะคอมมานโดคอมมานโดโอเค ลิมรถ <laughs> ไม่โดนโอ้เย่ดัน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 เอ้ยโยไปไหนโอ้ยอย่าชนครับอย่าชนครับ เอ้ยโดนหนึ่งนัดอ๋อใจเย็นใจเย็นอย่าบดขยี้กันแล้วกันครับ โอ้เย่ โอ้เย่ heavy tank โอ้ยโดน spot Tiger รับไปหนึ่งนัด มา รวมด้วยช่วยกันสู้ Tiger สองนัดเรียบร้อย ไปเร็วลุมยิง Tiger เร็วโอ้ยโอเคโอเครอดไป <laughs> เอ้ยโย ขอนัดหนึ่งนะ อึ๊บเรียบร้อย โอ้โหสวยงามราชิบิลราชิบิลบวกเลยบวกบวกมันแคมจุดอยู่ไปแล้วอู้สวยงามไปครับอย่ามัวรีรอไปเลย ผมเปิดเองไปเร็ว ไปไป โอ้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  shit โอ้ shit โอ้ shit โอ้พลาดใช่ป่ะโอ้โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปบวกต่อ ยายเอ๋ Your ass is now mine เอ้ย โอ้โหอัตราจรระเบิดอีกคันหนึ่งพอดีเลยเหลือคันเดียวแล้วดูครับดูการดิ้นรนเอาตัวรอด โอเคเขาไม่รอด <laughs> จบแล้วนั่นแหละครับวิธีเล่น Stug ของผมทุกคนมีวิธีเล่นเป็นของตัวเองครับเล่นให้สนุกก็พอแล้วเป็น community ที่ดีต่อกันนะครับและถ้าคุณอยากจะเล่นหลังจากดูผมเล่นแล้วล่ะก็ผู้เล่นใหม่ใช้โค้ด COMBAT หรือกดลิงก์ในช่อง description ด้านล่างได้โดยคุณจะได้รถถังกลางพรีเมียม Cromwell B จากอังกฤษ tier 6 รถถังพรีเมียมเช่า3คัน Tiger 131 T78 และ Type 64 250,000 เครดิตและบัญชีพรีเมียม7วันใช้กันเยอะๆนะครับเผื่อฟลุกเจอกันในเกม แล้วเจอกันใหม่ bye จ้า